อันนี้เล่นสี่จังหวะ
เหี้ยตั้งใจซ้อมจังเนาะ
นี่แล้วมึงเปลี่ยนรหัสยังวะ
แหม
ฮะ
กูไม่เปลี่ยนเลย สอง
มาเล่นเกม
เอาแล้วเขาไม่เอาเอาคืนเหรอ
ไม่อ่ะก็กูซื้อเขามาแล้วถ้าเขาซื้อสติกูก็แจ้งความแค่นั้นแหละ
จริงดิ
เออซื้อของออนไลน์มึงต้องรู้จักกันเว้ย กูก็บอกให้เขาแนะนำตัวก่อนไม่งั้นกูไม่เชื่อ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยเล่นเกมเหรอ
เออเล่นเกมเว้ยเล่นเกมเว้ยนี่ยามาฮ่าโอ้โหกูซื้อของดี
เออรู้
ของขึ้นห้างของขึ้นห้าง
กี่บาท
หกพันสาม
เอาต่อ ลองลองเพลงอะไรอ่ะ
ไอ้ตินแล้วไอ้นั่นน่ะแล้วมึงเปลี่ยนรหัสป่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้
เพลงชื่อเพลงอะไรวะ
เอาป่ะไอ้ตินถ้ามึงให้กูแล้วกูเปลี่ยนรหัสเลยนะโอเคป่ะ
ลูกกรุงมั้ง
โอ้รักมึงอีก มึงเบื่อแล้วเหรอ
แล้วดูดู
อันนี้ต้องเล่นยังไงอ่ะครูผมลืมแล้วอ่ะ
เออเนี่ยคู่นะคู่ฮะคู่
คู่สี่คีย์แปด
เย้เท่เว้ย
มาขอขอเล่นกันอยากเล่นมากเลย
มาพร้อมแล้วนะครับ
แป๊บนึง แป๊บเดียว
โอ้มึงเล่นไปเจ็ดนาทีอ่ะถ้ามึงเล่นเก่งอ่ะ
ไม่กลัวโดนเหยียบแล้วไง
เอากีตาร์เอาไปวางไว้บนพื้นเพื่อ เยส นี่ตั้งใจซ้อมฮะ ไอ้นี่อะไรเล่นเกม
เฮ้ยขอละวันนี้
When the night has come
ก็ต้องเล่นซ้ำไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อ่ะลองใหม่นะ one two three four one two three four When the night has come
มันโดดได้กี่ step เนี่ย
and the land is dark and the moon is only light will see ส่วน No I won't เอ้ยอย่าแล้วก็ เอาไปลองใหม่นะ one two three when the night has come A minor and the land is dark F and the moon is only light will see C ยาแล้ว มันมันมี G ป่ะ
ของผมมันแบบ นั้น
มดตอนนี้ตันอินมากเลย
เล่นเกมไง
โดมี
อ๋อโอเคได้ มีห้าพันอ่ะ
มึงไม่ต้อง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนหนึ่ง
ว่า
เดี๋ยวเล่นเสร็จยังครับ
เล่นเสร็จยังเล่นเสร็จยังดู
ยังไม่ตายเลย
จะตายแล้วนะ
นี่กระโดดได้ห้าขั้นนะมึงรู้เปล่า
ยิงเลย
ตัวอะไร
เออลองกระโดดดูเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยเออทำยังไงขอ
เรามาคุณเล่นเกมเพื่อ
ไม่ใช่สมบัติไง
ไอ้นี่เม
อ๋อสมบัติของใครอ่ะ
จี เอส จี จีติง
อ๋อใบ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 ไม้ใบไม้ใบไม้
แล้วมึงไม่บอกกูกูป่านนี้กูก็โดดไปไหนแล้วนะ
<laughs>
ลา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 
เราก็เมฆเกิน
ลาลาลา บอสโนวา เสียดายจังครั้งนั้นไม่ได้ไป
อ๋อจ้ะ
นั่น
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยจะโดนเพื่อนกระทืบตายแล้ว
เออ
เจอไอ้ทันที่โรงเรียนนี่มันไล่เตะอย่างเดียวเลยโห
อ๋อ
แล้วทำไมมึงไม่ไปวะ
มันแค้น
มึงจะเคืองกูอะไรนักหนาวะ
โคตรเลยอ่ะ
มันบอกว่าครูกบฝากให้เจอว่ากระทืบได้เลยอันนี้มันเอาจริงด้วย
อ๋อ
ขนมอะไร
น้องกูเป็นไรวะ
มนุษย์
เฮ้ยเดี๋ยวของเราเดี๋ยวซ้อมไว้ของเรามีเรามาซ้อมที่นี่อะนะ เดี๋ยว
สำนานๆผมดูดผมอยู่ได้โอ้โหยันเที่ยงคืน
ครู
มึงโดนใบสายยัง
ฮะ
มึงโดนใบสายยัง
ไม่โดนไม่เคยโดนไม่เคยโดน
เดี๋ยวให้เลยใช่ไหมเนี่ยรหัสนี้
กูโดนไปสามแล้วน่ะ
จริงนะ
เออแต่แต่บางทีเดี๋ยวกูเลี้ยงด้วย
สนุก ดีเลย
ไม่ให้แล้ว
เก็บเก็บให้เด็กให้น้องเล่นให้น้องเล่นไหม
ไปเล่นตรงนู้นไป
ตินขอรหัสเลยตินอย่าเล่น
ไป
ได้ปะ
โอ้โหซันร้านนี้กูซื้อมาแพง
ให้กูฟรีไง มาครูว่ามาต่อเลยมา
เอาเอาโอ้นี่มันเล่นกว่าจะเล่นสักที
เพลงอะไรครูมด
เอาเพลงอะไร
เก็บตะวันไม่ใช่นะ
เก็บเอ้ยมันเพลงมันร้องงั้นจริงๆเหรอ
เอา อะไรสมตายร้องได้ป่ะ
ให้มันร้อง
เพลงเนี้ยทำผมเจ็บใจมากเลยเพลงเนี้ย
รอเลย เพลงอะไร
เพลงอะไรวะ
เพลงของ
เกิดมาไม่เคยเจอ
แดะเพื่อมวลชนอ่ะโอ้โห
อ๋อ
มาครั้งแรกครั้งสุดท้ายอ่ะยาก
เดี๋ยวไปให้ทำใหม่
ครูมด ต้องเล่นนะครูมด
หนักอยู่
ต้องหาผู้หญิงเสียงหวานๆเนาะ
อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
หากว่าฉันเกิดเป็นนก
บาเว
โผบิน
หมดร้องได้ไหมเนี่ย ไม่หยุดอ่ะเถอะ
ไม่ได้อ่านแล้ว
บาเว
หากว่าฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน
มือไว้เฉย
ขอนอรอ
ติดปีกบินไปไกลไกลแสนไกล
เฮ้ยแคนลองเปิดไอ้นะให้ผมฟังดิ
ๆได้ได้
หว่าเหว่อะ
อยู่คนเดี
เปิดดิ หัว
ยวอยู่ลำพัง